สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่หัวหินนะคะ เป็นทริป สองวันหนึ่งคืนสำหรับใครที่ชอบมาหัวหิน ซึ่งมันค่อนข้างเงียบสงบเนาะแล้วก็มีคาเฟ่น่ารักน่ารักเยอะแยะเลย วันนี้เราจะพาไปคาเฟ่ที่น้องหมาเข้าได้นะคะ น้องหมานี่ก็ตัวนี้โมจิ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งไอ้ดื้อสีดำคุโระนะคะ มันยังหาอะไรกัดอยู่ข้างหลังไม่รู้ ก็เดี๋ยวเราจะพาน้องๆนะคะ ไปเที่ยวกันวันนี้เนาะ ค่ะร้านแรกที่เราจะไปนะคะ ชื่อว่า Debo Cafe นะคะ ค่ะเราก็ถึงร้านแรกกันแล้วนะคะ Debo Cafe ค่ะ ก็ตอนนี้เราสั่งอาหารที่นี่จะมีอาหารหลายแบบนะคะ ทั้งเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าจะเป็นเป็นข้าวก็มีนะ ก็เราสั่งมาสองอย่าง เพราะวันนี้เราไปหลายที่ก็ขอเป็น signature ของแต่ละที่แล้วกันนะคะ ตอนนี้น้องหมาก็ ค่ะร้านถัดไปนะคะ ชื่อว่าร้านบ้านถั่วเย็นนะคะ ห่างจากร้านเมื่อกี้ประมาณ สิบห้า นาทีเนาะก็คล้ายๆแบบเดิมนะคะ เป็นคาเฟ่กึ่งรีสอร์ทนะคะ เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอะไรทานบ้างวันนี้ทานทั้งวันแน่นอน ใครขาทานนี่ ใครเป็นขากินนี่ต้องแบบ เตรียมท้องมาเลย ค่ะที่ที่สองนะคะ ชื่อว่าบ้านถั่วเย็นนะคะ ที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนต้นมาถึงแล้วนะคะ บรรยากาศน่ารักเลย เดี๋ยวเราจะถ่ายแผนๆรอบๆให้ดูกันนะคะ อืม เช็คก้น พี่พี่ staff น่ารักค่ะเขา take care ดีเลย บอก น้องกำลังสงสัยว่านั่น ที่คุณโรน้ำลายไหลนี่เพราะว่าร้อนนะคะ พอดีน้องเลี้ยงห้องแอร์บ่อยไปหน่อย
Run.
คุณโรไม่ให้จับ ค่ะสำหรับใครนะคะที่พาน้องหมามาเที่ยวแนะนำที่นี่ค่ะ บ้านถั่วเย็นดีมากอันนี้แบบมาเที่ยวแบบไม่มีสปอนนะบอกก่อน คือเขามีพื้นที่ให้น้องหมาวิ่งเล่น ให้น้องหมาขับถ่าย แล้วก็มีส่วนของแบบการนั่งพักกินลมชมวิวลมเข้า แล้วน้องหมา happy ด้วย ทั้งคนทั้งหมาเลยเอาจริงๆ เพราะว่าอาหารก็อร่อยแล้ว staff น่ารักมาก ค่ะและอย่างสิ่งที่ควรทำนะคะก็คือ เราควรจะรักษาความสะอาดในพื้นที่นั้นๆด้วยนะคะถึงแม้จะเป็น dog park หรือว่าร้านแบบ dog cafe ก็ตาม ควรจะมีถุงพลาสติกเอาไว้เก็บอึนะคะ แล้วก็ เอ่อ ไม่ให้น้องเขาเลอะเทอะมากเงี้ยเพราะว่าเกรงใจคนอื่นมันเป็นที่ส่วนรวมเนอะไม่ใช่ว่าเอ้ยหมาฉันถูกเสมอไม่ได้นะ และก็อีกอย่างหนึ่ง การพาน้องไปเที่ยวอย่างเงี้ยข้างนอกนะคะ กลับมาบ้านต้องคอยดูแลความสะอาดของน้องด้วยเพราะว่าบางทีตามพื้นสนามเนี่ยมันจะมีเห็บมีอะไรพวกนี้เราก็ต้องคอยดูแลนะคะ ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นไงคะวันนี้ Happy ไหม อืม น้องถั่วต้มมาตามแล้วนะคะ เราสนุกไหมคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปร้าน Eureka Beach นะคะ ก็จะออกจากตัวเมืองหัวหินออกมานิดนึงอะนะคะ ไม่ไกลมากประมาณกี่นาทีนะคะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงจากตัวเมือง
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้เนาะจากตัวเมืองหัวหิน ตอนนี้เราก็ กำลังจะไปเป็นร้านสุดท้ายแล้วนะคะ ของวันนี้ แต่ว่าคืนนี้ถ้าไม่พลาดก็จะมีซิคาด้าด้วยเป็นตลาดนัดคนเดิน แล้วก็ เอ่อเอาหมาเข้าได้เหมือนกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ Eureka Beach แล้วนะคะ ก็บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ประมาณเวลาสี่โมงเย็นนะคะ ก็ โชคดีที่แดดไม่ค่อยมี แล้วก็ที่สำคัญวันนี้คนไม่เยอะด้วย เป็นอาทิตย์ที่คนไม่เยอะดีมาก แล้วก็บรรยากาศค่ะ บรรยากาศดีมาก พาน้องหมามาได้กฎระเบียบไม่เยอะนะคะ มีแค่รักษาความสะอาดของน้องๆ ตรงนี้ติดชายหาดเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นส่วนของโรงแรมอยู่ด้านหลังด้วย ตรงนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะพักได้เป็นบ้านรถนะคะ แต่ว่าต้องจองมาล่วงหน้าเนาะ แล้วก็มีบาร์ตรงนี้ ที่นี่ก็เป็นร้านแนะนำอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่ staff น่ารักมาก friendly กับสุนัขมากเลย ก็สบายใจที่ได้พามาค่ะ ค่ะ เราเลือกสั่งเหมือนตัว signature นะคะ ตัวเป็น บี บี คิว rib เนาะ อืม ค่ะ เขาหมักไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นน้อง staff ที่ร้านเขาแนะนำนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยดี แล้วก็แต่ค็อกเทลที่ร้านนั้นที่วันนี้ที่ไปมีน้อยไปหน่อย อืม แต่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ได้วิวถ่ายรูปมาหลายวิวเลย ใช่ มันเป็นช่วงตอนเย็นที่พระอาทิตย์กำลังจะตกแสงตอนสี่โมงห้าโมงสวยมาก ถึงแล้วค่ะ อยู่ที่ซิคาด้าแล้วนะคะ ก็บรรยากาศวันนี้คนไม่เยอะเหมือนเดิม ดีเลย พาน้องๆมาด้วยนะคะ น้องหมาไปดูกัน ตรงนี้เป็นโซนของตลาดของกินนะคะ ก็มีทุกอย่างเลยของหวานของคาวมีครบ ก็เดี๋ยวเราจะไปโซนที่เขาขายพวกของ handmade ฝั่งนู้นนะคะ ในส่วนทางเข้านะคะ ก็ทุกที่นะ ตอนนี้เขาก็จะมีให้ สแกนบาร์โค้ดนะคะ แล้วก็เช็คอินด้วย วันนี้ก็เป็นวันที่สองก่อนกลับบ้านนะคะ เราจะพาน้องๆไปวิ่งเล่นกัน คุโระกับโมจิ เราใช้เชือกวันนี้เป็นเชือกยาว ยี่สิบ เมตรนะคะ เพราะว่าคุโระเนี่ยเวลาเขาวิ่งเล่นเนี่ยเขาจะวิ่งถ้าเกิดไม่มีเชือกเขาจะไม่กลับมา <laughs> หลายที่ต้องวิ่งตามแล้วเหนื่อยมาก ก็เลยตัดปัญหาด้วยการใช้เชือกยาว ยี่สิบ เมตรนะคะ ให้เขาวิ่งตามใจเลย ไปแล้ว ค่ะ แล้วหลังจากที่น้องเล่นน้ำทะเลเสร็จนะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดเขา ด้วยน้ำเปล่าก่อน แล้วก็เหมือนคนเลยก็เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำเหมือนกัน เพราะว่า น้ำทะเลมีเกลือนะคะ มันจะไม่ดีต่อผิว ค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่เราจะอยู่ที่หัวหินแล้วก็จะกลับกรุงเทพ เราก็เลยจะแพลนกลับให้ไม่เย็นไปนัก เดี๋ยวเราจะติดนะคะ แล้วก็อันนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารบ้านอิสระนะคะ ร้านนี้ที่ข้อดีมากกว่าอาหารอร่อยก็คือเอาหมาเข้าได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆพาน้องหมามาสามารถนั่งโซน outdoor ข้างนอก แล้วก็ทานอาหารซีฟู้ดได้อย่างจุใจเลย กับทริปหัวหินพาน้องหมามาเที่ยวก็จบลงแล้วนะคะสำหรับทริป สองวันหนึ่งคืน แล้วตอนนี้เรากำลังซื้อร้านสุดท้ายก็คือกูชาชักของหัวหินนะคะ ต้องซื้อก่อนกลับบ้านกับทุกครั้งที่มา นี่กูหัวหิน ค่ะ ถ้าใครชอบก็ฝาก subscribe ไลค์ แชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไม่ชอบตรงไหนคอมเมนต์ได้ ชอบตรงไหนก็ติชมได้เช่นกันนะคะ ฝากโมจิ แล้วก็ คุโระด้วยนะคะ คุโระกับโมจิมี ไอ จี ด้วยนะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ท้ายคลิป <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย
กินชาโค
เฮ้ย เราอุตส่าห์กั้นเธอมาได้ยังไงอ่ะ นาย นายมาได้ยังไง ตัวมันนี่